ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดู ต้องลองดู
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมทะยาน GPS จุดมุ่งหมาย นั่นคือสุดจักรวาลส่งจูบ goodbye มา mama and say goodbye to earth และปาดน้ำตาออกจากแก้ม no matter how much it hurts มา take a trip กับพวกเรา This one is for your soul รางวัลที่จะได้รับ นั่นคือความเพียวที่จะเคี่ยว the whole world เตรียมพร้อมเดินทาง you with me อีกแค่ไม่กี่อึดใจ จุดระเบิดขึ้นมาติดแล้ว ถ้าคุณนะพร้อมก็พร้อมจะไป
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า
Told me when I was young,
จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรง มาฉุด
aim for them stars, shoot for them stars, man.
เรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
That's exactly where I'm going.
ต้อง ลองดู ต้องลองดู
She's my aeroplane. Best believe I got my ticket to ride. และจะไปให้ไกลที่สุด Yeah, I made up my mind. มึงอาจจะคิดว่ากูบ้า กูบอกให้ฟังสักนิด Yeah, กู crazy กูบ้า ทุกคนกูลำลา It's sayonara. I'm gone till I'm gone. Won't see you tomorrow. My peoples, I love you. Gotta do what I do. เขาเขียนลงไปในตำนาน Baby, I'm destined to do it. หลุดโลก and I prove it. Superman to that moon, I swear to God that I do it. Look at when I fuck ธงบนดาวอังคาร with my shades on stunting. Gotta make something out of nothing. Bitch, I
สัมภาษณ์คนแรกเลยครับ รู้สึกไงบ้างครับ ตอนนี้ <laughs> ถ่ายหน้านี่เลย รู้สึกไงครับ ตอนนี้รู้สึกไง นะรู้สึกไง
ร้อนมากอะ
ร้อนมากเลยครับเป็นไงครับ
หัวแบนครับหัวแบน
หัวแบนเป็นไงครับ
หาที่นอน
หาที่นอนแล้วครับ ตอนนี้หาที่นอนแล้วครับ
ตอนนี้ขอ
ขอสามคำหน่อยครับ
สุดยอด
มันสุดยอดขอสามคำหน่อยครับ
ไม่อยากจะพูด
หนาวชิบหายเลย สั่นยันใคร
อ่ะไอ้ฮกขี่กันเดี๋ยว
ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่ได้คิด
ทีมหน้าเด้ง
จะแข็งแล้วจะแข็งแล้ว เอา service ธรรมดา service อุ่นตลอด ไงตุ้ม เอาเดินหนีหมดเอา
โอ้อย่าให้เอ่ยเลย
อย่าให้เอ่ยเลย
ดูสภาพ
มาม่าครับช่วยได้
ไงน้องเล็ก อ่ะ ไงบอล ขอสามคำหน่อย
ชิวๆอ่ะ
ชิวๆโอ้ย มีชิวๆเอา สามคำ ไม่ไหวแล้ว ครับไม่ไหว ขอสามคำหน่อย
มีคำบรรยาย
มีคำบรรยาย ทีนี้ก็โอเคหนาวดี ใช้ได้ หนาวหนาวหนาวขับมาเมื่อกี้หนาวมาก ครับ ขอบคุณเฮกเกอร์ มันจะง่วงแล้ว
ตี 3 ยันตี 4
จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา
7 เมตรอ่ะ อาร์ม7 เมตร
เร็ว
เป็นไรครับอาร์ม
เท่ากัน
เผ็ดนะพี่
อาร์ม7 เม็ด
พริก7 เม็ดพี่
หมดแล้วด้วยมึงเตรียม
ต่อเหล้ากี่แก้ว แก้วเดียวพี่ แม่งไม่คุ้มเลยอ่ะไหนไหนไหนแก้วไหนแก้วไหนแก้วเดียวแก้วไหนแก้วไหน
ชิว7 เมตร
ไหนแก้วไหนวะ
แก้วนี้แก้วนี้
ไหนพี่กันพี่กัน
เฮ้ยเบลเล่ผมถ่ายไปแล้ว
หมดแล้วพี่
ถ่ายไปแล้ว
รอบแรกกี่เม็ดวะวันนั้น
รอบนั้นโอ้รอบนั้นไม่ได้เป็นเม็ดพริกยำพริกยำแต่ว่าตอนโต๊ะอ่ะมีแต่พริกไอ้เหี้ยไม่มียำให้กูสักคำเดียววุ้นเส้นมันอันนี้ก็ไม่มีให้กูเลยมีแต่พริกเราเลย
อาปากด้วยอาปาก แล้วลิ้น ลิ้นสั่น
ช้ำอ่ะช้ำอ่ะงานนี้ช้ำ
เลือปากเจอ ถึงว่านี่กระเทยติดไอ้สัส
นี่ทำอะไรกันครับทำอะไรกัน ทำอะไร
แก้วนั้นน่ะครึ่งขวดเลยนะ
จะไปไหนจะไปไหน
ระเบิดพี่ระเบิด
ขึ้นเขาขึ้นเขา นะจะไปเล่นโค้ง ไหนอ่ะ อันนี้เอากล้วยไปทำอะไร เอากล้วยไปทำอะไร เหรอ ฮะ กินนะ
นี่ค่าเหล้าของแกกับของไอ้ช้าง
ขึ้นภูแล้วพี่
อะไรขึ้นภูแล้วนะ
ครับ
คันไหนคันไหน
นู่น
คันไหนคันคลิกนั่นนะ
คันคลิกมีลูกรุ่นเดียวในกลุ่มพี่
คลิกรุ่นเดียวในกลุ่ม
ใช่ครับ
โอเคครับ ฮะ ทำอะไรทำที่อะไร จะไปไหน
ไปไหนอ่ะ
ครับ
<laughs>
ตามโจโวครับ
ตามโจ
เดี๋ยวจะไปบ้านโจโว
เดี๋ยวบ้านโจนะ
ไปย้อนรอย
ย้อนรอยนะ
ครับ กลับแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วนะคันนี้นะ ไงแว่นพร้อมยังแว่น ไอ้ฉายาใหม่อะไรนะฉายาใหม่อะไร ไม่รู้เหรอโนบิตะไม่เหรออ๋อโนบิตะ <laughs> ใครวะ
น้ามึงไง
เศรษฐกิจไม่ดีเงินต้องเก็บไว้ทำได้เพียงแค่เอาสติ๊กเกอร์แปะท้ายรถไป
เราจะไปรับลมหนาวที่ไหนครับ ทับเบิกนะครับ ไอ้เนี่ย เหมือนกันนะพร้อมนะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว เดี๋ยวหนาว ไงสุดหล่อฟังเพลงนิดนึง เตรียมพร้อม นี่รถ service เรานะครับรถ service รถ service ครับรถ service
ชีวิตก็สู้ต่อกันไป มันเป็นสีชมพูไง
นี่นะครับดีแฮกเกอร์3 คันนะครับ
เรื่องไม่ดีไม่งามมากมายจนโลกวุ่นวายกลายเป็นสีดำถ้าหากคนเรายังรักกันดี โลกใบที่มี
ไม่มีอะไร
ก็ไม่บอบช้ำ ก็รู้ แต่ให้เปลี่ยนทั้งโลกคงทำไม่ไหว เป็นคนธรรมดาให้ทำอย่างไร หรือว่าคงต้องเอาสติ๊กเกอร์แปะโลกนี้ไว้ ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ เมื่อรักกันมาพอ โลกนี้จะน่าอยู่เพียงใด แม้จะหนักเท่าไรแม้จะเหนื่อยแค่ไหนเพียงใจยังมีรักให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ เมื่อทุกอย่างสดใสอะไรอะไรก็สีชมพู Yeah ที่ไหนเมื่อไรใครๆก็รู้ แค่ใจดวงนี้เป็นสีชมพู Yeah รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็เข้าใจ อยู่ร่วมกันด้วยรักโลกนี้จะงดงามเพียงใด
เธอเห็นก็ฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้ เป็นยังไง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม วันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอนั้นกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง